ผมเริ่มต้นที่คุณผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์นั้นในสัปดาห์หน้ามีโชคอ่ะ ดวงดีจังเลยคนวันอาทิตย์นะครับ หลายท่านกำลังเตรียมของที่จะเดินทางไปต่างประเทศ หลายท่านกำลังเตรียมงานเฉลิมฉลอง หลายท่านกำลังคิดที่จะจัดงานเลี้ยงนะครับ การค้าการขาย การเสนอขายประสบความสำเร็จได้ด้วยดี มีโชคในการเสี่ยงด้วย เลขที่ถูกโฉลกคือเลขหนึ่งเก้าเก้านะครับ ระวังนะครับ ระวังในเรื่องสายตาและกระเพาะอาหารอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยได้ แต่ไม่มีอะไรรุนแรง คนวันอาทิตย์ในสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันวันในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่ามีโชคทั้งเรื่องการเงินและเรื่องความรัก ขอให้มีความสุขแบ่งปันความสุขให้ทุกๆท่านครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้าง คนวันจันทร์นะครับ อิทธิพลของไพ่สามเหรียญ และไพ่ราศีสิงห์ทำให้คุณมีความแข็งแกร่งในการทำงาน หญิงเหล็กทรหดอดทน การไพ่สามเหรียญต้องบอกว่าแบบนี้นะ ได้เงินพิเศษที่นอกเหนือจากนอกเหนือจากเงินเดือน ดังนั้นจะขายอะไรก็แล้วแต่ได้ตังค์แน่นอน การค้าการขายได้กำไรนะครับ ขอให้ มีความขยันขันแข็งสักหน่อย โชคที่จะได้นี้ไม่ได้มาจาก เสี่ยงหวย คนวันจันทร์นะ มาจากการทำงานเหงื่อหยดได้ตังค์แน่นอน แต่ถ้าจะเสี่ยง เลขที่ถูกโฉลกคือเลขสาม แปด นะครับสามกับแปด ระวังโรคภูมิแพ้หรือเป็นหวัดหรือเป็นไมเกรนแค่นั้นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็แต่แล้วแต่คนวันจันทร์คุณยังทรหดอดทนและแข็งแกร่งเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่จะภูมิใจในตัวเอง เพราะมั่นใจว่าตัวเองทำได้นั่นเองครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันอังคาร คนวันอังคาร นะครับ อาทิตย์หน้าเป็นยังไง ได้ตังค์อีกแล้ว คนวันอังคารช่วงนี้แฮปปี้ดีดานะนะครับ ระวังเป็นหวัดนิดหน่อย เจ็บคอบ้าง ต่อมทอนซิลอักเสบบ้างนะครับ คนวันอังคารให้ความสนใจในเรื่องของการทำสวน ให้ความสนใจในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับการตกแต่งบ้าน การซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน การดูแลอาณาบริเวณบ้านให้เรียบร้อย ต้อนรับแขกหรือเปล่า หรือกำลังที่จะสนใจในเรื่องของอินเทอร์เน็ต การติด Wi-Fi ติดอินเทอร์เน็ต การดูแลเรื่องคอมพิวเตอร์ทีวีนะฮะอุปกรณ์แท็บเล็ตต่างๆ อาจจะมีการที่จะซื้อใหม่เข้ามานะครับ มีโชคทางด้านการเงินด้วย มีเริ่มมีเงินก้อน เริ่มคิดวางแผนในเรื่องของการเก็บเงิน ให้ความสนใจในเรื่องของภาษาและการศึกษาของบุตรหลานมากเป็นพิเศษคนวันอังคารถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดี การค้าการขายไม่ว่าจะขายอาหารนะฮะ ขายเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ไอที ขายเรื่องของสวยของงามของหอมนะฮะ หรือขายบนโลกออนไลน์ก็ล้วนแล้วแต่หลั่งไหลเงินทองเข้ามาประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ถ้าคิดจะเสี่ยงโชคไม่เด่นเท่าไหร่นักนะครับ แต่มีเคล็ดลับอยู่ว่าคนวันอังคารให้เล่นเลขหนึ่งกับเก้า เอ๊ะ คล้ายๆคนวันอาทิตย์เลยนะครับ ขอให้มีโชคดีนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธ คนวันพุธ นะฮะในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมได้ไพ่ Devil และไพ่ Chariot เป็นไพ่ชุดใหญ่ในชุด Major Arcana นะครับในชุด Major Arcana ผมทำนายแบบนี้ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธคือต้องระวังคำพูดนะครับถ้าพูดไม่ดีมีปัญหาแน่นะฮะนะครับมีปัญหากับผู้ร่วมงานด้วยมีปัญหากับคนรักด้วย คนวันพุธมีดวงเดินทางตั้งแต่วันจันทร์หน้านี้มีดวงเดินทางตรวจตรายานพาหนะให้ดีฝนตกทุกวันถนนรื่นล้อรถเป็นยังไงหม้อน้ำเป็นอย่างไรระบบแอร์ระบบความร้อนเป็นเช่นไรสายไฟเนี่ยสายไฟที่ต่อเชื่อมสายไฟที่สำคัญนะแบตเตอรี่ต้องตรวจตานะครับท่านที่เกิดในวันพุธนะครับนะครับบางทีมันก็ดับไปซะงั้นรถลานะครับขับรถอย่าใจร้อนอย่าด่าให้อภัยกันไว้ก่อนมันจะได้ขับถึงจุดหมายปลายทางนะครับเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่คนวันพุธจะให้ความใส่ใจในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษท่านที่มีปัญหาอยู่นะฮะก็ดิ้นรนผ่านอ่ะไม่ว่าจะหยิบยืมไม่ว่าจะติดต่อนะครับการค้าการขายนะครับคุณกำลังคิดต่อยอดต่อสินค้าของคุณขยายเข้าสู่ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเป็นสิ่งที่สำคัญการโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าของคนวันพุธจะประสบความสำเร็จในด้วยดีโดยเฉพาะในช่วงของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านะครับเลขที่ถูกโฉลกคือเลขทะเบียนรถครับ นะฮะช่วงนี้ก็ต้องขับรถระมัดระวังด้วยเลขหนึ่งห้าและเลขเจ็ดเป็นเลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธครับระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบขับถ่ายระบบฉี่ปัสสาวะนิ่วและกระเพาะอาหารรวมถึงเส้นเอ็นตั้งแต่หลังยาวไปถึงข้อเท้าเลยคนวันพุธอาจบางหลายท่านอาจจะเดินเขย่งเขย่งนะเดินไม่ค่อยถนัดแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นร่างกายยังแจ๋วอยู่ครับต่อไปครับ คุณผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสมาดูกันซิว่าดวงชะตาคุณเป็นเช่นไร คนวันพฤหัสได้ไพ่สี่เหรียญทองกับไพ่ เวรกรรม Judgment นะครับ ดังนั้นในสัปดาห์หน้าคนวันพฤหัส นะครับต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคหวัดนะฮะเจ็บคอหรือเป็นหวัด หลายท่านกำลังสะสางงานเก่า นะครับจัดการงานเก่าที่ค้างค้างให้เรียบร้อย พร้อมกับเริ่มต้นงานชิ้นใหม่ๆนะฮะคิดจะทำอะไรสัปดาห์หน้าเป็นจังหวะที่ดีครับคนวันพฤหัสนะครับ เพียงแต่ว่ามีเคล็ดลับอยู่ว่าถ้าบ้านรกให้จัดบ้านห้องน้ำไม่สะอาดให้ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จัดห้องห้องนอนห้องพระจัดชั้นหนังสืออะไรต่างๆให้ดี ถึงจะโชคดีมีโชค การงานการลงทุนในสัปดาห์นี้ให้ดำเนินตามปกติ แต่การลงทุนใหม่ๆนะครับ ยังไม่แนะนำนะฮะยังไม่แนะนำให้คุณนั้นลงทุนด้วยเม็ดเงินใหม่ๆนะฮะไต่ตรองข้อมูลให้รอบคอบก่อน การซื้อของชิ้นใหญ่ก็เช่นเดียวกัน ยังไม่ควรซื้อรอโปรโมชั่นปลายปีจะดีกว่านะครับ ถ้าซื้อช่วงนี้อาจจะรู้สึกเสียดายได้ครับ ได้พบเพื่อนเก่า ได้พบคนรักเก่า ได้พบและพูดคุยกับคนที่คิดที่จะลงทุนด้วยในอนาคตครับ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ปานกลางนะฮะ ในเรื่องโชคลาภนั้นให้ตามเลขเก่าโดยเฉพาะเลขที่บ้านครับ คนวันพฤหัสนะครับนะฮะหลายท่านจะให้ความสนใจในเรื่องของทำบุญกุศล ในเรื่องของปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ถือว่าเป็น ส่วนที่จะส่งเสริมชะตาคนวันพฤหัสให้เจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคงครับ เลขที่ถูกโฉลกคือเลขสี่ เลขสอง และเลขศูนย์ที่สำคัญเลขที่บ้านนะครับคนวันพฤหัสครับ ต่อไปครับ คนวันศุกร์ครับ คนวันศุกร์นั้นเด่นหลามาเลยนะครับ โดยเฉพาะให้ความสำคัญในเรื่องของ จะซื้อจะขายที่ที่ดินคอนโด เป็นนายหน้าจะซื้อจะขายอะไรต่างๆ เร่งติดต่อได้เลยนะครับ หลายท่านกำลังจะเปลี่ยนงานหรือหางานเพิ่มครับ ผมถือว่าเป็นจังหวะที่ดีหาข้อมูลก่อนแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจครับ เลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์คือ หนึ่งศูนย์เก้า และเลขที่อยู่อาศัยของคุณนั่นเอง ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปวดหลัง และนิ้วล็อก นิ้วล็อก นิ้วล็อกเออข้อมือข้อต่อต่างๆนะครับ ต่อไปสุดท้ายแล้วครับ คุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ครับ นะครับ คนวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ ท้อแท้ ในสัปดาห์วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ อะไรที่เคยเกิดขึ้นแล้วจะทำให้คุณรู้สึกท้อครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักและเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ คนวันเสาร์มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับนะครับ ช่วงนี้น้ำฝนตกนะฮะบางที่น้ำขังนะครับ บางที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องท่อระบายน้ำคนวันเสาร์จะเจอปัญหานี้ หลายท่านมีค่าใช้จ่าย มีบิลค่าใช้จ่ายจรเข้ามา เคยอะไรที่จ่ายประจำไม่เกี่ยว ไอ้จรนี่แหละสำคัญนะครับระมัดระวังให้ดีนะครับ ประหยัดรัดเข็มขัดแต่เนิ่นเนิ่นนะครับ อย่าเพิ่งรีบซื้อของแพงนะคนวันเสาร์มีค่าใช้จ่ายสูง ระวังทะเลาะกับแฟน โชคไม่มีแต่ถ้าอดเสี่ยงไม่ได้ ห้าหนึ่งเจ็ด เป็นเลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับ